ของตัวเองแล้วก็ตัดของพ่อด้วย
อืม ครับ
โอ้โห
หวังจะไปกู้โลก
สติแตกแล้วอ่ะ
เอียน อ่ะ
อ่ะผมมีโครงการของมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับก็เรียนเชิญผู้ปกครองแล้วก็น้องๆม หก นะฮะมาเข้าร่วมกิจกรรมแคมปัสทัวร์ตอนเปิดบ้านบริหารธุรกิจนะครับก็จะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับทางด้านบริหารนะฮะ มาฟังวิสัยทัศน์แล้วก็ทิศทางมหาวิทยาลัยเนชั่นโดยมีคุณสุทธิชัยหยุ่นนะฮะก็จะให้วิสัยทัศน์นะครับแล้วก็มีการเสวนาซึ่งจะมี นักบริหารธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยมาเป็นวิทยากรให้ความรู้นะครับและที่สำคัญเลยนะฮะมีการเปิดหลักสูตร หลักสูตรใหม่วิชาโทการเงินการธนาคารโดยธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเนชั่นหลักสูตรนี้การันตีว่ามีงานทำแน่
นี
แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปอะไรต่างๆมากมาย
่ อืม
ก็ มางานนี้เนี่ยจะรู้เลยว่าทำไมต้องเรียนบริหารธุรกิจที่มอเนชั่น
อืม
วันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามครึ่งที่อาคารมหาวิทยาลัยเนชั่นที่บางนานี่นะครับสำรองที่นั่งได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี่นะศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม เจ็ด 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 ก็มาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ
อืมอืม